สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2560 ราคาทองคำสดใสนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะคะทำจุดสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์เลยที่ 1,206 ดอลลาร์นะคะ สัปดาห์ที่แล้วทองคำได้รับปัจจัยหลักๆเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะคำแถลงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสร้างความผิดหวังให้กับตลาดนะคะไม่ได้มีการ พูดถึงรายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสำหรับการแถลงต่อสื่อมวลชนเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะทางด้านกองทุน SPR ก็ยังขายทองต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 13 นะคะ ขายออกมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ 5.6 ตันค่ะ อย่างไรก็ดีวันศุกร์ที่ผ่านมามีสัญญาณที่ดีนะคะกองทุน SPDR กลับมาซื้อทองนะคะจำนวน 2.96 ตันนะคะถือว่าเป็นการซื้อครั้งแรกเลยนับตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน ปีที่แล้วนะคะก็ร่วม 2 เดือนเนี่ยขายมาตลอดบางวันก็อาจจะนิ่งๆนะคะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลับมาซื้อนะคะราคาทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดตลาด 1,197 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 1.9 ดอลลาร์นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามนะคะมี 2 ประเด็นก็คือการเปิดเผยรายงาน Beige Book นะคะเป็นรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขตกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะซึ่งประเด็นแรกนะคะก็ถ้าเกิดมีการเปิดเผยบอกว่า เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาขยายตัวดีเนี่ยอาจจะมีผลกระทบทางลบกับราคาทองคำนะคะแต่ถ้าเกิดตรงข้ามบอกขยายตัวในอัตราเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็น่าจะส่งผลบวกนะคะแนวโน้มน่าจะออกมาในโทนที่ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาขยายตัวดีขึ้นนะคะเพราะยังคงอาจจะต้องระวังแรงเทขายอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นะคะ ส่วนการประชุมธนาคารกลางยุโรปนะคะคาดการว่าไม่น่าจะมีการออกมาตรการทางการเงินเพิ่มเติม นะคะก็ที่น่าสนใจน่าจะเป็นคำแถลงของประธานธนาคารกลางยุโรปหลังจากที่มีการประชุมนะคะในวันพฤหัสนะคะ นอกจากนี้เองก็จะมีการประชุมเศรษฐกิจประจำปีนะคะหรือว่า World Economic Forum นะคะจะดำเนินขึ้นในช่วง 17-20 มกราคมนะคะก็คิดว่าน่าจะมีผู้เข้าร่วมประชุมระดับแนวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศนะคะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะก็คงจะมาประชุมหารือกันเกี่ยวกับ เศรษฐกิจโลกนะคะประเด็นปัญหาต่างๆนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวในลักษณะ Sideways Up นะคะหลังจากที่วันศุกร์อาจจะเห็นราคาทองคำมีการปรับฐานนะคะโดนมีแรงเทขายเกิดขึ้นแต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะเลยเชื่อว่าราคาทองคำในช่วงนี้ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะคะแนวต้านจะอยู่ 1,205 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 1,215 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,190 แล้วก็ 1,185 ดอลลาร์ค่ะ นั้นกลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะปรับฐานลงมายังซื้อได้นะคะจุดแนวรับที่ให้ไว้ 1,190 ดอลลาร์เข้าซื้อได้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะวันศุกร์ก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะถึงแม้ว่าช่วงระหว่างสัปดาห์จะเห็นมีการปรับฐานเกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสัปดาห์ที่แล้วนะปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่3นะคะเหมือนกับทองคำเลยนะคะ หุ้นกลุ่มแบงค์นะคะสัปดาห์ที่แล้วได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะส่วนหนึ่งก็มีการเก็งกำไรเรื่องผลประกอบการไตรมาส 4นะคะแล้วก็บอกว่าแนวโน้มผลประกอบการ ในปีนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ ก็นักลงทุนต่างประเทศเราก็ต้องสาบานนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมาขายสุทธิออกมานะคะ975 ล้านบาทแล้วก็351 ล้านบาทนะคะสองกลุ่มนี้ในช่วงที่ผ่านมาก็ซื้อหนักนะคะช่วงนี้เริ่มขายออกมาแรงซื้อนะคะส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนในประเทศซึ่งซื้อสุทธิเข้ามา835 ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดผ่านหรือตลาดทิเฟกซ์นักลงทุนต่างประเทศขายเหมือนกันนะคะขายสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะปริมาณ 1,610 สัญญาค่ะ การเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นสัปดาห์นี้นะคะมีแนวโน้มที่มองว่าน่าจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมาเยอะนะคะตั้งแต่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีที่แล้วนะคะต่อเนื่องมาช่วง ต้นปีนี้2สัปดาห์แรกขึ้นมานะคะก็มองว่าปัจจัยบวกทั้งในและนอกประเทศเนี่ยก็ไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามานะคะเข้าใจว่านักลงทุนก็อาจจะ รอดูนะคะนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เป็นหลักนะคะว่าจะมีผลยังไงนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าเงินดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วก็อาจจะดึงให้เงินไหลกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ มองว่านะคะน่าจะมีการปรับฐานนะคะแล้วถ้าเกิดดีดตัวขึ้นจริงๆเนี่ยกรอบการขึ้นน่าจะมีกรอบที่จำกัดทีเดียวนะคะ มองว่าเก็งกำไรช่วงนี้น่าจะเก็งกำไรฝั่งขายนะคะที่985จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน990จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะให้แนวรับ973จุดแล้วก็965จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะปูนใหญ่ฟิวเจอร์ AP Future นะคะปูนใหญ่ฟิวเจอร์ ราคาหุ้นปูนใหญ่นะคะปรับตัวลงต่อเนื่องในการซื้อขายวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์เนี่ยมีการทำจุดต่ำสุดนะคะที่ 490 บาทนะคะแต่ตรงนี้ก็ มีเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ยืนเป็นแนวรับสำหรับการเก็งกำไรการฟื้นตัวนะคะระยะสั้น หากราคาหุ้นปูนใหญ่นะคะยังประคองตัวเหนือแนวรับตรงนี้ได้นะคะ แนะนำเปิดซื้อเก็งกำไรแต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้นะคะ ก็กลับมามีทิศทางอ่อนตัวลงก็คงต้องคัทลอสทิ้งไปนะคะ AP Future นะคะราคาหุ้น AP เนี่ยอ่อนตัวลงในการซื้อขายช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ระหว่างวัน ก็เห็นมีแรงซื้อสลับเข้ามาเหมือนกันนะคะทำให้ราคาหุ้น AP เนี่ย ปิดนะคะสูงกว่าจุดต่ำสุดของวันนะคะก็เปิดอาจจะต่ำนะคะปิดสูงก็อาจจะส่งสัญญาณที่ดีนะคะ เปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะให้แนวรับที่ 7.50 บาทนะคะจุดขายตัดขาดทุน 7.30 บาท ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ